สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในเรื่องวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะ เกี่ยวกับเนื้อหาในตอนล่าสุดที่ไม่ได้มีการเปิดเผยมานะว่ากิลลิงแฮมเขานั้นเป็นผู้ใช้ความสามารถผลปีศาจมังกรละมันเนี่ยคือโมเดลคิรินที่มีความสามารถและก็พลังนะฮะในการทำให้ผู้ใช้นั้นทำให้ความฝันนั้นกลายเป็นจริงขึ้นมาได้ และจากเนื้อหาที่ได้มีการเปิดเผยแบบนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้เรื่องราวความสามารถกิลลิงแฮมในตอนนี้นั้นกลายเป็นประเด็นนะว่าความสามารถของเขา มันจะกลายเป็นหนึ่งความสามารถสุดโกง ที่มันมีความแข็งแกร่งหนึ่งผลในเรื่องวันพีชหรือไม่ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีความสามารถหลายอย่างในเรื่องวันพีชนะฮะที่มันดูโกงแล้วก็มีความสามารถที่มันสูงมาก อย่างเช่นความสามารถชูก้า ในการทำให้คนอื่นเป็นของเล่นและทำให้คนรอบตัวเนี่ยลืมคนคนนั้นไปและของเล่นพวกนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถต่อต้านผู้ใช้ได้ หรือว่าอย่างความสามารถของบาโทเมโอ ที่มีความสามารถ barrier ที่ไม่สามารถทำลายได้ใช่ไหมฮะหรือแม้ก็ความสามารถลูฟี่ gear ห้าที่มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผลปีศาจสายโซออนเนี่ยมันเริ่มมีความโกงและก็โหดมากขึ้น เพราะว่าลูฟี่นอกจากจะมีความสามารถสายโซออนในการแปลงร่างเนี่ยเขานั้นยังมีความสามารถสายพารามิเซีย ที่ใช้ความสามารถของยานและก็เปลี่ยนพื้นที่ได้รอบได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เนื้อหาในปัจจุบันเนี่ยความสามารถสายโซออนนั้นเริ่มโหดขึ้น และก็เริ่มจะกลายเป็นผลปีศาจสายที่มันโกงที่สุดในเรื่องวันพีชแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นการที่กิลลิงแฮม การที่ความสามารถเขานั้นเปิดเผยมาในตอนล่าสุดเนี่ยมันก็จะเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่ผลปีศาจสายโซออนเนี่ยมันคือผลปีศาจที่มันเริ่มโกงที่สุด เพราะว่าเราก็จะได้เห็นว่ากิลลิงแฮมเขานั้นอยู่ในร่างไฮบริดแล้วกลายร่างเป็นคิรินได้ใช่ไหมฮะ และการที่คิรินเนี่ยมันคือผลปีศาจมังกรโมเดลคิริน นั่นก็ทำให้น่าสนใจว่ากิลลิงแฮมเขานั้นจะสามารถใช้พลังมังกรได้เหมือนไคโด ในการใช้ไฟใช้สายฟ้า และก็ท่าต่างๆในการต่อสู้ได้เหมือนไคโดหรือไม่ หรือแม้กระทั่งกิลลิงแฮมเนี่ยเขานั้นสามารถใช้ความแข็งแกร่งของมังกร เพื่อใช้ในการต่อสู้หลังจากนี้ได้หรือเปล่า เพราะว่าก็แน่นอนว่าความสามารถและก็พลังพวกนี้เนี่ยมันคือพลังพื้นฐานของความสามารถสายโซออนนะฮะที่มันจะเสริมความแข็งแกร่ง และก็เพิ่มพลังฟื้นฟูร่างกายกับผู้ใช้ ซึ่งนี่ก็จะเป็นความสามารถพื้นฐานในสายโซออนเนี่ยมันมีมาตั้งแต่แรกในตอนที่เนื้อเรื่องวันพีชนะฮะได้มีการเปิดเผยเรื่องราวเกี่ยวกับพลังสายโซออน แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปนะว่าหลังจากที่ลูฟี่เนี่ยมีพลังนิกาและเปิดเผยนะว่าความสามารถของเขาได้เป็นสายโซออน ความสามารถสายโซออนนี่ก็เริ่มโกงขึ้น เพราะว่ากิลลิงแฮมที่มีความสามารถสายโซออนเหมือนกันเนี่ยเขานั้นก็เป็นคนที่มีความสามารถพิเศษเพิ่มเติมนะฮะนั่นคือพลังที่ทำให้ฝันเป็นจริงขึ้นมาซึ่งมันเนี่ยดูเหมือนจะเป็นพลังที่มันโกงมาก เพราะว่าในตอนก่อนหน้านี้กิลลิงแฮมเขานั้นทำให้เหล่าเด็กๆนั้นหลับ แล้วก็เรียกปีศาจฝันร้ายออกมามากมายใช่ไหมฮะ ซึ่งในตอนแรกก็คิดกันไปนะว่าความสามารถนั้น มันก็น่าจะเป็นความสามารถสูงสุดในการเรียกฝันร้ายมาแล้ว แต่ว่าในตอนล่าสุดเนี่ยเราก็จะได้เห็นนะว่ากิลลิงแฮมเขาได้หยิบเกลือออกมาจากความฝันซัมเมอร์เพราะว่าความสามารถของกิลลิงแฮมเนี่ยมันมีความสามารถในการทำให้ฝันเป็นจริง เพราะฉะนั้นก็หมายความว่านอกจากฝันร้ายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝันดีหรือฝันถึงอะไรก็ตามฮะกิลลิงแฮมนั้นก็สามารถทำให้มันเป็นจริงขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นก็ลองคิดดูนะว่าถ้าเกิดในตอนต่อสู้เนี่ยกิลลิงแฮมนั้นเรียกบางอย่างที่มันน่ากลัวออกมานั้นจะมีอะไรเกิดขึ้น เพราะว่าในตอนก่อนหน้านี้เราก็จะได้คุยไปว่ากิลลิงแฮมเนี่ยเขาน่าจะเรียกศัตรูสุดแกร่งออกมา ที่เป็นศัตรูที่กลุ่มหมวกฟางนั้นจะต้องต่อสู้ และก็ต้องล้มให้ได้ในภาคเอลบานั่นเองนะฮะ เพราะว่ากำลังคิดดูนะว่าถ้าเกิดกิลลิงแฮมเขานั้นเลือกเทพเหมือนดวงอาทิตย์นิกะที่มันมาจากความโกงของกุนโกะมาต่อสู้กลุ่มหมวกฟางเนี่ยนั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้เราจะได้เห็นนะฮะจากการต่อสู้ระหว่างลูฟี่เกียร์ห้าที่มีความสามารถนิกะกับนิกะที่เป็นเทพแห่งการทำลายล้างที่มันมาจากความฝันและความกลัวจากกุนโกะก็เป็นได้ แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปนะว่านั่นเนี่ยมันเป็นแค่เรื่องเล่าจากความกลัวนะฮะเพราะว่าในตอนล่าสุดกิลลิงแฮมเนี่ยเขานั้นจะเรียกอะไรออกมาจากความฝันก็ได้เพราะฉะนั้นก็เลยน่าสนใจนะกิลลิงแฮมเนี่ย limit ความสามารถของเขานั้นมีมากขนาดไหน และกิลลิงแฮมเนี่ยเขานั้นสามารถเรียกฮับผู้เฒ่าท่านอิมอัศวินเทพคนอื่นหรือแม้กระทั่งใครก็ตามที่แข็งแกร่งที่เขานั้นเคยเจอเนี่ยออกมาใช้ในการต่อสู้ในภาคเอลบาฟหลังจากนี้ได้หรือเปล่านะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดกิลลิงแฮมนั้นสามารถทำแบบนั้นได้เนี่ยนั่นก็จะหมายความว่าเพียงแค่กิลลิงแฮมคนเดียวนะฮะเขานั้นสามารถสร้างกองทัพศัตรูสุดแกร่งที่มันมาจากความฝันที่เขานั้นทำให้กลายเป็นจริงก็เป็นได้ หรือแม้กระทั่งกิลลิงแฮมเนี่ยถ้าเกิดว่าเขานั้นดึงกลุ่มหมวกฟางที่เป็นตัวปลอมมาจากความฝันแล้วก็ต่อสู้กับพวกลูฟี่เนี่ยเรื่องราวพวกนี้กิลลิงแฮมนั้นก็น่าจะสามารถทำได้เหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้นจากความสามารถกิลลิงแฮมในตอนล่าสุดเนี่ยมันก็จะมีความเป็นไปได้มากมายที่เขาจะดึงเหล่าศัตรูสุดแกร่งมากมายมาจากความฝันแล้วก็ใช้มันในการต่อสู้กับพวกลูฟี่หลังจากนี้แต่ว่าจากที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ยมันดูเหมือนว่าความสามารถกิลลิงแฮมเนี่ยจะโกงเกินไปนะฮะเพราะว่าดูเหมือนว่าเขาจะมีความสามารถมากมายเกินไปไม่ว่าจะเป็นสายโซออนความสามารถในการทำให้หลับและความสามารถในการทำให้ฝันเป็นจริงใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นความสามารถที่มันโกงขนาดนี้เนี่ย มันก็น่าจะมีจุดอ่อนไม่ธรรมดาอยู่แล้ว ซึ่งในตอนล่าสุดเนี่ยมันก็ได้มีการเปิดเผยนะอาหารกิลลิงแฮมมันไม่มีแคลอรี่เพราะมันนะฮะมาจากความฝันอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นนี่ก็อาจจะเป็นคำใบ้ที่บอกว่าจุดอ่อนกิลลิงแฮมเนี่ยมันก็มีเหมือนกันซึ่งมันนะฮะอาจจะหมายความว่าศัตรูจากความฝันเนี่ยไม่มีทางจะเก่งเท่าตัวจริงอะไรแบบนี้หรือแม้กระทั่งมันเนี่ยอาจจะมีเงื่อนไขหรือว่า limit ในการใช้งานนะฮะเพราะถ้าเกิดความสามารถพวกนี้ไม่มีขีดจำกัดเนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะว่าเพียงแค่กิลลิงแฮมคนเดียวเขานั้นก็สามารถสร้างกองทัพศัตรูสุดแกร่งมากมายได้แล้วเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่ากิลลิงแฮมเนี่ยเขานั้นก็น่าจะมีจุดอ่อนอะไรบางอย่าง แต่ว่ามันก็ทำให้เราได้เห็นนะว่าสายโซออนเนี่ยในตอนนี้มันกำลังจะกลายเป็นความสามารถที่มันโกงที่สุด และความสามารถกิลลิงแฮมในภาคเอลบาฟมันก็น่าจะเป็นความสามารถที่มันโกงมากหลังจากนี้นั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นก็คงต้องมารอดูและก็รอลุ้นกันว่าหลังจากนี้เนี่ยกิลลิงแฮมนั้นจะมีความสามารถที่มันทรงพลังและโกงขนาดไหนยังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นและก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ